นูริววเวอแดงกลับมาแล้วค่ะโคเรียดองจ้าเมนูใหม่โฮตาเตะกับหมึกดองซีอิ๊วนี่ห้องโคเรียดองนี่โอ้ยหมึกดองซีอิ๊วนะฮะข้าวปลารื่อยเรืยเว้ออื้ม น้ำจิ้มเขาดีมาอร่อยอ่ะมันเผ็ดๆอ่ะอืมอุ้ยเยอะอุ้ยชุดอย่ามันนักเลยไอ้ไข่หนุ่ยฉันมีใจให้แค่ฮิปุยเธอก็เป็นแค่ไปมามุ้ยเท่านั้นเองเฮ้เพื่อนเพื่อนสวัสดีค่ะกลับมาพบกับนูรีอีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีอุ้ย ชื่อค่ทุกคนคะนุรีอินุรีตัวนี้กลับมาแล้วจ้าอินุรีตัวนี้อินุรีหวัวแดเงเสื้อเรื่องกลับมาแล้วคะ่ะให้เงินไปนานนะคะกับนุรีหวัวแดเงเสื้อเรื่องนะคะเซษที่หให้ไปนานก็คือให้วิกไม่เจอนะคะไม่ใช่ซสก็คือว่าชงนี้อยู่บ้านทุกคนอยู่บ้านแล้วก็แบบเบื่อนะคะก็เลยแบบเอ้ย เปิดลิ้นชักมาแอบเจอเอ้ยเจอวิกของเราวิกแดงของเราที่ทำให้ทุกคนรู้จักนุรีนะคะก็หยิบขึ้นมาใส่หน่อยหยิบขึ้นมาแบบเออถ่ายคลิปนิดหน่อยว่าคิดถึงนางคิดถึงใครคิดถึงนางกดไลค์มานะคะหลายคนบนคิดทึงนะคะก็หมายชื่นใจเลยนะคะซึ่งไม่ได้ไสนานจริงจริงโอเควันนี้นะคะข้างไปเลยล่มกดไลค์สำหรับใครเขาแชร์กดก,กระดิ่งให้หนุรีด้วยนะคะทุกคนวันนี้เราจะมากินทะเลดองแบบแซ่บๆสำคัญคือเป็นขังแร่ของนุรีเือจีได้กินโห หัวเลยหัวเลโหมาเธอร์นากะไรแม่มาฮะไม่ใช่หัวเลยโอเคนะคราบนะครับไม่ใช่เล่นมุกเลยกันไม่โดว่มันโบว์บเธอวันนี้เราจะได้กินโหตาเตะดองซีอครั้งแรกในชีวิตเลยจากแบรนด์โคเรียดองทุกคนเป็นเมนูใหม่ของโคเรียดองซึ่งบอกได้เลยว่าช่องหนูรีเป็นช่องแรก ที่รีวิวโคเรียดองลง YouTube ลง Facebook บอกเลยว่าเป็นช่องแรกจริงๆแล้วก็เข,ขาก็ขายดิบขายดีจนตอนนี้มีเมนูใหม่นะคะก็จะเป็นหมึกนะคะหมึกดองซีอิ๊วเดี๋ยวเราจะได้ลองกันแล้วก็เป็นโฮตาเตะดองซีอิวันนี้อยากกินมาไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตเลยเดี๋ยวเรามากินกันค่ะโคเรียดอง โฮตาเตะดองซีอิวเกาหลีจ้าโคเรียดองนี่แพ็กมาอย่างนี้เลยนะคะเทลงไปกระป๋องหนึ่งได้เท่าไหร่อู้ชิ้นใหญ่อยู่นะพ่อชิ้นใหญ่มาอ้ ะคะ่ะทุกคนคะเรามาเริ่มกินโอตาเตะดีกว่านะคะนี่ข,ข้องคเรียดองขังเรนิโนรีกินซองอื่นเขาเริ่มกินกันเยอะแย,ะ,ยะนะคะแต่ว่านูรีเพิ่งได้กินนะคะได้สร้างมากินนะคะนี่ก็คือโคเรียดองก็คือตอนนี้คือเป็นแบบร้านดังร้านใหญ่แล้วแล้วก็ได้ลองแบบน้ําจิ้มอุ้ยแบบนี้ดีกว่าเราลองชิมสดๆด,ดก่อนลองชิมแบบกับน้ําดองเขาก่อนเพราะว่าโคเรียดองเนี่ยจะบอกว่าน้ำดองเขาวันคือแบบกินง่ายคือว่าเป็นรสชาติที่คนไทยชอบกันว่าน,านๆเค็มๆบางๆไม่แบบ ไม่คือกินเล่นได้โดยที่ไม่ต้องจิ้มหนําจิ้มอะ่ะลองดูหอยคังแร้หืมหนึบหนับหนึบหนับหน,นับมะเลยอะ่ะซดเต,ต็มปาาเต็มคั่นี่หรือคือหอยจากน่าน้ำนานนา้ำ <c oughs> นานาน้ำ <c oughs> <c oughs> จากน,านา่าน้ำฮอกไกโดนู้ไหมนี่อะ่ะแต่ถ้าจิ้มก็คือต้องแซบว่านีแต่นี่เขาดองแบบหวานทุกคนดองแบบไม่หวานไม่เค็มคือแบบตามสไต,ตล์เกาหลีดองนะาเกว่าใครเคยกินนะ นี่อืมนี่โอ้ยคือน้ำจิ้มก็คือแบบว่าซี่แซ่บมะรวยปกติมันไม่นางไม่มีน้ำจิ้มให้หนะ้าเดียวนี่นางมีน้ำจิ้มให้จ้าข้าวปลาจ้าอืมไม่รู้ซึกว่าซส่ปลาลาน้ำจิ้มเขานะแต่แพทแพทแบบซอบเลยอะแบบเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนัวนัวเค็มๆรอยอุ้ยโคตคเบ้ะเลยวะ่ะติดใจเลือปุ๊กนึเขาให้จุกๆเลย ประมาณแบบเมื่อกี้แกะมาประมาณสิกว่าตัวอะอุ้ยอร่อยอ่ะอืแในว,วันนี้นะไม่ได้จะมากินยัวทุกคนนะคนที่ดูหนูรีนะเจ้าของร้านฝากมาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะกดไลคะ์กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะนะแล้วก็คอมเมนต์มาเลยว่าว่าอยากกินโคเรียดองเมนูไหนมากที่สุดแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เนาะคอมเมนต์ comment มา นูรีสุ่มแจก10รางวัลไปเลยสุ่มแจกไปเลยใครอยากกินเมนูไหนก็ตามใจแต่ต,ต,ต้องอยู่ในโคเรียดองนะถ้าเป็นเมนูอื่นคือถ้าเกิดสุ่มมาได้คือโดนตัดสิทธิ์นะคะสุ่มแจกเลย10รางวัลให้รางวัลเป็นโคเรียดองไปกินที่บ้านเลยจ่ะทั้ง 2, 2ที่เลยทั้ง f c e b o o o กแ YouTube นะเฮ้ยเด๋ยวร้อยมากเลยอะข้าวาาวาลโฮตาตะน,นะคะเนื้อมันจะหนึบหนับกรุบกรุบนิดนิดแล้วก็มีความวานน หนอว่ามาเออมันจะคล้ายๆแซลมอนแต่แซลมอนเนื้อมันจะแน่นกว่าแต่อันนี้มันจะหนึบอ่ะหนึบก,กว่าร่อยว่ะร้อยอ่ะ,ะทุกคน อ๋อแต่ว่าใครนะใครทีแบบว่าไม่ยยหลุนอะคอมเมนต์จริงหลังวันไล้ต่างๆา,างอะเป็นโปรโม,มชั่นสับนุ้ยเลยบอกว่ามาจากช่องนูรีบอกไปเลยว่ามาจากพี่นูรีค่ะพี่นูรีให้มาซื้อค่ะดูพี่นูรีมาค่ะสั่ง6กระปุกขึ้นไปค่าส่ง1บาททุกคนปกติร้านเขาจะส่งแบบ เรียกว่าการส่งแบบเย็นนะเออซึ่งราคาการส่งมันจะสูงกว่าส่งแบบปกติเพราะว่าเขาส่งแบบเก็บอุณหภูมิความเย็นใช่ไหมแต่เนี้ยถ้าสั่ง6กระปุกขึ้นไปอ่ะบอกว่ามาจากโนรีนะคะเหลือค่าส่งแค่1บาทหกระปุกขึ้นไปนะคะบอกว่ามาจากโนรีนะก็บอกแอดมินเลยทุกคนนะคะทีเพจโคเรียดองหรือว่าไลน์แอดโคเรียดองเนี่ยขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะพอแล้วไม่แร้งแล้วนะคะทุกคนร้อยมากร้อยอ่ะโฮตาเตะนะคะไม่ใช่โฮเด้งนะ โฮตาเตะนะเออมันคือหอยทุกคนอู้ยน้ำจิ้มก็คือเซฟมะมันมีซีฟู้ดด้วยนะคะซีฟู้ดแบบมะนาวแต่ว่านุ่รีชอบไอ้น,นี่มากด้วยอะ่ะอืมโคเรียดองก็คือกินเล่นก็คือได้ๆเลยไม่ต้องจินนะ้มน้ำจิ้มก็ได้อะ่ะ มาลองอีกหนึงเมนูไม่ของเข้านะคะไม่เคยกินเหมือนกันหมึกดองหมึกดองซีอิ๊วนะฮะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้คุณภนาพก็คือว่าโอเคเลยดีไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีเมนูไม่เพิ่มมาเรื่อยๆแต่ว่ามึกก็คือไม่ตายนะคะไม่เคยกินเหมือนกันทุกคนหมึกดองซีอิ๊วนี่แต่เขาบอกว่าโฮตาเตะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยตอนนี้ที่มีอยู่ในไทยอข้าวปลาร่อยๆร่อยเว้ออืม ปลาหมึกคกลุกรุกหนุกหนับเขารองหวานเดียร้อยเหมือนกันนะปลาหมึกนะเฮ้ยปลาหมึกเกินความคาดไม่ว่ะตอนแรกคิดว่าปลาหมึกมันจะแบบว่าเมื่อมึกกรอบด่านมุกกระถาอ่ะไม่เลยอันนี้เป็นมึกแบบว่าเขาบอกว่าเป็นหมึกส่งตรงจากอันดามันนะทุกคนก็คือที่บ้านนุรีเลยจะว่ากระบี่อันดามันนะคะปังนะเมนูใหม่เขาปังเนาะถือโอกาสแสดงความยินดีกับเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะเพราะว่านุรีก็คืออยู่กับเขามาตั้งแต่วันแรกอ่ะเ่เริ่มขายแล้วก็ลองรีวิวให้เขาอ่ะ ลองยูทูบเละเป็นช่องแรกเลยอ่ะหลังจากนั้นก็คือช่องก็คือมาน้ำยาช่องข้าว่นี่เลยถ้าเจ้าจของแบรนด์อยู่เนาะเดร็ว,ดวนี้พี่หนูหรีนะกำลังจะมีแบรนด์ของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะฝากสอนงานด้วยนะหลายคนก็ยูเลยว,ว่าหนูหรีกำลังจะขายอะไรคอมเมนต์มายังไม่บอก <laughs> แต่หลายคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าไปสั่งแล้วจ้ะ เข้านางเข้าละแอดไปสั่งเลยเพราะว่าอยากกินแล้วซึ่งก็บอกไปแล้วว่าไก่ยังไม่โตนะรอเลี้ยงไก่ก่อน <l ix> <l ix> นั่นก็คือแบนนางไก่กรอบตาปุปะบายหนูรีกรอบรอยดีต้องมีหนูรีขีไก,ก่อยู่หน้าซองจา้าขึ้นลยลูกอาขายให้คนอื่นแล้วขายตัวเองบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่มีขายนะ,ะไก่ยังไม่โตเร็วๆรดีได้อุ่นหนุนแน่นอนแอดลน์แอด,แอดไ,ปไปก่อนเลยนะถ้าแอดลน์แอดโ <l ix> คเรียดองเสร็จแล้วแอดลน์เด็ดปุปะฟู้ดไปดอ้ด้วยนะอืม ร้อยอ่ะมันหนุบหนับมาออ้ยมันเมื่อกินเหมือนเยลลรีทุกอย่างอ่ะไม่เหมือนห้อยรสชามันจะว่านๆอาจจะหวานๆเพราะน้ำดองหวานๆเค็มๆบางๆเออขายๆปีโป้เหรอวะเนื้อมันจะแบบไม่เละเหมือนปีโป้มันจะมียังมีความหนุบความกรุบนิดๆแล้วตัวเขาใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนลูกซุปวาไม่ชินแต่ตัวเองลูกนี้เลยอ่ะตอนทำที่เป็นโลโก้ช่องนะแต่ว่าเราไม่ได้แต่งนานแล้วอ่ะทุกคนต้องน่าจะคิดถึงแน่นอนเลยคนที่แบบดูหนูรีตั้งแต่แรกๆดูแดนหนูรีแต่แบบหยุกบกนกหรือว่าเหนื่อยแปลกนะเราคือน่าจะชินก แล้วก็กินเรื่อลูกนี่ขอกินแซลมอนหน่อยเพราะว่าคิดถึงเหมือนกันแบรนด์นี้คือกุ้งกับแซลมอนคือเอาจริงๆงตรงตัวคือให้ตอนนี้ก็คือพูดได้เลยว่าน่าจะเป็นแบบร้านทะเลดองที่ฮิตที่สุดณนะตอนนี้นะแซลมอนแหละรู้สึกว่าชิ้นเขาใหญ่กว่าเดิมมากเลยเหมือนแอบเปลี่ยนคนหั่นนะทุกคนคนแรกเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นแต่ว่าก็ดีดีต่อผู้บริโภคน้ำจิ้มเขาดีมากเลยมันเพ็ดๆพอ่ะอืมซีแซลมอนกับัวนูรีได้แดงว่าอ๋อทุกคนอุ้ยเดืดฉดมันฉูดอ่ะ ทุกคนมันฉูดฉูดแปลว่ากระเด็นถูกไหมทุกคนเราลืมโมเรามีไฟข้างหลังโปรดักชั่นหนูรีมีไฟแบบีิดาซาตานนะคะอะไรนะมะเหลงวอะไรนะไอส์คียูให้แหลกแซลมอนไอส์คียซมอนให้แหลกโลบมาโลบมาลาบสูนนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะใครยะแบบว่ากินเนาะแบบว่าช่วงนี้เข้าใจว่าแบบทุกคนอาจจะแบบเซฟงบไงส,สั่งอะไรทั้งทีมันแบบต้องคิดหน้าคิดหลังเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกต้องกักตัวอยู่บ้านแล้วก็หลายคนก็คือตกงานนะคะก็ใบกำลังใจทุกคนบอกหลยคลิปมาแล้วก็บอกทุกโพสเลยว่าเป็นกำลังใจทุกคนจริงๆแล้วก็ใครที่แบบว่ากําลังประสบปัญหาหรือครอบครัวมีคนติดโควิดก็ขอหายไวๆเออยังไม่ได้เตียงก็ขอให้ได้เตียงไวๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดครอบครัวไหนที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิดก็ต้อง กอแดงความเสียใจด้วยจริงๆตอนนี้ก็คือมาเป็นเพื่อนกินข้าวทุกคนนะคะหมากกุ้งมั้งจุดเด่นของเขาคือตัวใหญ่แล้วกรุบมากืทถาเพชรทราลายครั้งแรกที่ถ่ายกินอะ่ะกินกับเอมมี่ประทับใจมากจริงๆตอนกินกุง้งประทับใจจริงๆ mm hmm. แต่เมนูไม่คือปังอยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากหอยโฮตาเตะอะเมนูใหม่ของนางจะเป็นอะไรอาจจะเป็นปูก็ได้แต่มันน่าจะยุกยุกนปุ้งเยอะยุกในปุง้งยุกในปองปองคือกระปุกนะคะนี่กระปุกแบบนี้เอ่อหมึกก็จะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะแล้วก็หอยก็จะเป็นกระปุกสีเหลืองทองอ๋ยวเอื้อนอินเสิร์ตให้ดูแบบซีฟู้ดนะคะน่าจะเปรี้ยวๆมะนาวมะนาวว่าเกิดเกลืนี้ไปแล้วอ่ะ ้องชิมแล้วรา้่แกอะไรชิมเซสูดอืม,อม,อมนี่ลาดหอยไปเลยแม่วอมเมื่อไปหอมมะนาวแต่ว่าไม่ได้เลงอกเท่าไอ้นี่ใจทองแดงอะพอเป็นหนูรีสินเหมือนวิญญาณเข้าสิงนะเหมือนพอเป็นหัวแดงปุ๊บวิญญาณแบบอะไรก็ไม่รู้เข้าสิงโอ้มันมีข้องเนาะหนูรีว่าวิกนี้มีของนะ เอาจริงทุกคนวิกอันนี้ทำให้หนูหรีมีบ้านหลังนี้อวาเราแต่ที่ไม่ใช่วิกคือไม่ปังผมใช่วิกถึงปังท้านในติ๊กตอกต้องปังใน่เลยแต่มันเหนื่อยอยางเข้าใจไหมนานๆทีแล้วกันนะสองอาทิตย์หลังจากลงคลิปนะก็คือประกาศผลเดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ราคาต่างๆในรีเช็คอีกทีนึ่งไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวใส่ให้ในคอมเมนต์เนาะมากินปลาหมึกกับหอย เดี๋ยวเราไปความเข้าในดิสกอกใครไม่รู้หิ้ดิกกเนาะดิก์กเลยใครที่ไม่รู้ว่าหนุรีออกเพลงใหม่นะคะไปฟังนะคะหิุ้ยไม่รู้แรื่องไเลยเหรอหิดหุ้ยเต็มปะลุงแร้มาโดนโดหุ้ยกุงกดเซิร์ฟไม่เจอคนไปเซิร์ฟหดอูเอาเป็นวาเมนูไม่ก็คือปังไม่จกตาโคอเรียดองใส่เลมแบรนด์นี้คือแบบได้คนรู้จักเอาซะ โอเคทุกคนเลมมาแพทติ้งนับกิมข้าวทุกคนใครกินเผ็ดไม่ได้มากนะแนะนํากินซีฟู้ดแบบนี้แต่ถ้าใครแบบชอบกินเผ็ดนะปลาลาคือเ็มมาไม่ไหวแล้วร้อยม้รเลยแต่ด้วยส่วนตัวหมึกอะเกินคาดมากทุกคนเกินความคาดอุปมาณมากตอนแรกแบบมันจะแบบอร่อยหรือเปล่าหมึกคิดว่ามันจะแบบมันร้อยอะมันเกินความคาดไม้อะ่อยก,ก็คือกินง่ายมากหยุบหยับหยุบหยับหยุบหย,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 ยับมาอร่อยทุกคนโอเค อย่าลืมนะคะตามกิจกรรมดีดีบอกกันไปนะคะคอมเมนต์คลิปนี้นะคะว่าอยากกินเมนูในคเรีดองมาดีดสุดเนาะยุรีซุมแจกสิบรางวัลแต่ต้องกอดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าไม่แชร์ไม่ให้นะจ๊ะสิบรางวัลส่งคเรียดองถึงบ้านคุณเลยนะคะแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากสั่งเลยไปที่แอดมินเลยนะคะที่คเรีดองนะคะแอดคเรีดองนะคะก็ไปบอกเลยว่ามาจากพี่ยุรีคนสวยค่ะแบบนี้นะเผื่อเขาลดค่าส่งให้อีกจากบาทหนึ่งเป็นฟรี นะบาทหนึ่งไปหน้าบาทเดี๋ยวขอตัวกินต่อก็คือกินในติ๊กต็อกนะคะ TikTok, TikTok เป็นซอนติ๊กตอกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะกินกันในติ๊กต็อกเยอะนะคะตอนนี้คือปบบว่าเรวมอ,อีกมันกันบอกกินน้อยไปเยอะมากกินแซลม,มอนคือกินไปเยอะมากโอเคฟ้าไปด้วยนะคะโคเรียดองนะคะทงางมึกนะคะแล้วก็เป็นโอตาเต้นะคลิปนี้ก็มาก,กินให้ดูแค่นี้นะคะก็คือยัอ่วๆยั่วๆนะจ๊ะคอยสักคำนะคะยังไปไหนไม่ได้อย่าลืมกดไล,ค,ลค์สตอร์ใครกดแชร์กดกดดิงให้นูรีด้วยนะคะทุกคนค่ะข้อลาวไปด้วยแซลมอนคำนี้นะคะ ไปค่ะหอมร่อยเวอร์รีนูรีรีนูรีเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์พลังไฟก่อนอย่าเพิ่งไปรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีรีนูรีร่อยเว้ย